มานะ มาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะ ว่าแม่นสิได้ป่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย คือขาวอกโลกอากลากเห็นเบิ่งแน่ค่ะ นี่ นี่เด้อค่ะ แม่นอีหลีค่ะ โอ้ ได้เลย อย่าเฒ่าอย่าแก่เด้อ โอ้ย เล็บหักซะเนาะบัดนี้ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่เบิ่งแน่ อ่อนอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ หาเอาไม้มาจิ้มซะก่อน พี่น้อง ขาวๆ นี่เป็นซ่าขาวๆ นี่แม่นเด้อค่ะ นี่นั่น นั่น นั่น นี่ นี่ค่ะ โอ้ ถืกฝนน่ะนะพี่น้อง ว่าถืกฝนก็บ่เห็นแล้วนี่ มันหญ้าหลาย มึงเนี่ย เป็น นี่เนี่ย มันเป็นซ่า โอ้ จะได้หาเห็ดเผาะติมื้อนี่ มันจะได้หาเห็ดเผาะซะบ่ บังนะพี่น้องเอ้ย นะ นะคะ เห็ดเผาะอ่อนๆ อยู่เลย คันหาได้มันบ่มีหญ้าพี่น้อง หลายคักอยู่ข้างล่างอยู่ตีนงานนาก็ได้ มันแก่แล้วบ่ เฮ้ย มันแก่ ยังไม่แก่เท่าเลย เอาเลยเรา เยอะ